กราบสวัสดีแฟนๆช่องนัทปิ่นโตทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี 2025 ปีนี้ขอให้ทุกคนปังปังปังนะครับผมทั้งด้านการงาน การเงินความรักครอบครัวสุขภาพ ขอให้ทุกอย่างดียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนเลยนะจ๊ะ และนี่คือคลิปพิเศษประจำปีครับ กับการจัดอันดับ 10 เกมสยองขวัญยอดเยี่ยมของช่องนัทปิ่นโต โดยพี่นัทปิ่นโต มาดูกันสิว่าจะมีเกมสยองขวัญเกมไหนที่ติดตราตรึงใจพี่นัทปิ่นโตบ้างตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้ครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 ครับ กับเกมนี้เลย Shadow Corridor ภาค 2 ครับ 1 เกมในตำนานของช่องนัทปิ่นโต เล่นทีไรปวดใจทุกครั้ง แต่ก็ต้องบอกว่ามันสนุกมันตื่นเต้น และต้องบอกว่าภาค 2 เนี่ยเขาทำได้น่ากลัวทำได้ดีขึ้นในหลาย ๆ แง่มุมครับ มันทำให้ผู้เล่นใหม่ ๆ สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น casual มากขึ้น และมีความเป็น roguelite มากขึ้นด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเกมก็ยังคงกลิ่นอายความสยองขวัญความน่ากลัวความกดดันของ Shadow Corridor เอาไว้เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ไปติดตามกันได้เลยกับ playlist ของ Shadow Corridor ความยาวเป็น 10 คลิปเลยล่ะครับผม เรียกได้ว่าใครคิดถึงเสียงกระดิ่งกิงกล่องแก้วแล้วก็ไปดูกันให้ตาแฉะได้เลยครับ มากันที่อันดับที่ 9 ร่วมนะครับผมต้องใช้คำว่า 9 ร่วม เพราะว่าผมยกให้ 2 เกมนี้อยู่ในอันดับเดียวกัน ซึ่งทั้ง 2 เกมนี้เป็นเกมของคนไทยครับ เกมแรก Shadow Fang เกมผีเสือสมิงนั่นเอง เรื่องราวของฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไปอยู่ในป่าในเขานะครับ แล้วก็ไปเจอกับเสือสมิง เรื่องเล่าที่แสนน่ากลัวของคนเดินป่าทั้งหลายนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งกราฟิก ทั้งการเล่าเรื่อง ที่สำคัญคือใส่ความเป็นไทยเข้าไปนะครับ มันมีกลิ่นอายหลาย ๆ อย่างที่เล่นแล้วรู้สึกแบบเรา relate ได้มาก ๆ เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้ ไปลองโหลดมาเล่นกันดูกับ Shadow Fang นะฝีมือคนไทย รับรองไม่แพ้ใครเลย อีกเกมหนึ่งที่ให้อันดับ 9 เหมือนกันก็คือเกม Night Drive หรือว่าคืนหลอนซ่อนทางนะครับ ภาษาไทยผมตั้งชื่อว่าเจอผีที่อุ้มผางนั่นเอง เกมขับรถสังเกตตรวจหา Anomaly ให้เจอครับ แต่ setting ของมันอยู่ที่อุ้มผางประเทศไทย มันเลยทำให้เกิดเป็นเรื่องราวชวนหัว ที่เราจะต้องเจอกับความเชื่อ แล้วก็ผีแบบไทยๆเต็มเกมไปหมดน่ากลัว ได้บรรยากาศดีมากๆนะครับขับรถขึ้นเขาตอนกลางคืนแล้วก็เจอผีไปด้วย เรียกได้ว่าเขาใส่กิมมิคผีไทยมาให้แบบเต็มๆเลยแหละครับแล้วก็เป็น Anomaly ประเภทขับรถเกมแรกที่ผมได้เล่นด้วยนะเรียกได้ว่าไอเดียดีมากๆเลยแหละครับ มากันที่อันดับที่ 8 ร่วมครับ 8 ร่วมอีกแล้วเพราะว่ามี 2 เกมด้วยกัน เกมแรก Evil Holiday ครับ เกมนี้เป็นเกมอินดี้ที่จบในตอนนะ เรียกได้ว่าความยาวกำลังดี 1 ชั่วโมงนิด ๆ ก็เรื่องราวเข้มข้น กราฟิกน่ากลัว dark สุด ๆ คือเกมไหน dark เมื่อไหร่เนี่ยพี่นัทจะให้คะแนนสูงทันที เพราะว่าพี่นัทชอบในความหม่นหมอง ความโรคจิตของเกมนั่นเองครับ มันก็เป็นเรื่องราวของเทศกาลวันคริสต์มาสที่ฝรั่งคนหนึ่งเขาจะกลับบ้านมาเจอพ่อแม่ แต่ปรากฏว่าที่บ้านหลังนั้น มันมีแต่ความทรงจำอันเลวร้าย แล้วก็มีความลับของตัวละครถูกซ่อนเอาไว้ด้วยครับนะครับรับรองว่าดูแล้วคิดถึงพ่อคิดถึงแม่กันแน่นอน อีกหนึ่งเกมที่ให้เป็นอันดับ 8 เช่นกันก็คือเกม Egg Fried Rice ฆาตกรข้าวผัดไข่นั่นเองจำได้หรือไม่กับเกมนี้ที่คุณจะต้องออกไปซื้อข้าวผัดตอนกลางคืน แต่ปรากฏว่ามีฆาตกรคนหนึ่ง อยากจะซื้อข้าวผัดกับคุณเหมือนกัน กลายเป็นว่าคุณมาแย่งข้าวผัดเขาเขาไม่พอใจเขาเลยไล่ฆ่าคุณ แล้วเขาก็ไล่ฆ่าทุกคนที่ร้านข้าวผัดไข่ด้วย เรียกได้ว่าหลอนน่ากลัวขนหัวลุกกันเลยทีเดียวกับเกมอินดี้เกมนี้ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ อันดับที่ 7 ครับ ยกให้กับเกม Zoochosis สวนสัตว์สยองนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นกระแสมากๆ ตั้งแต่ก่อนเกมจะปล่อยแล้ว และพอได้เล่นจริงๆเนี่ยก็ไม่ผิดหวังเลย เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไปรับจ็อบพิเศษนะครับผมไปเฝ้าสวนสัตว์ตอนกลางคืน เขาทำงานได้แค่คืนเดียวเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นคืนที่น่าจะหลอกหลอนที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว เกมนี้คุณต้องดูแลสัตว์ที่กลายพันธุ์ได้ครับ แล้วก็ต้องคอยให้อาหารคอยดูแลความเป็นอยู่ ซึ่งสัตว์ก็มีหลายชนิดมากๆ แต่ละตัวก็มีปัญหาไม่เหมือนกันเลยฮะ โดยเฉพาะตอนที่เขากลายพันธุ์น่ากลัวสุดๆ เกมนี้มีหลายฉากจบ มีหลายความลับให้คุณได้ค้นหา บอกได้เลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ถ้าใครชอบความสยองขวัญแนวสัตว์กลายพันธุ์เนี่ย เกมนี้ทำได้ดีมากๆเลยแหละครับ อย่าลืมไปดูกันในช่องนัทปิ่นโตนะจ๊ะ Exclusive เฉพาะ member เท่านั้นครับ อันดับ 6 ประจำปีนี้ยกให้กับเกม Incantation ครับ เกมสยองขวัญที่เคยทำเป็นหนังภาพยนตร์มาแล้วด้วยนะ เกมนี้น่ากลัวครับ และมีความเป็นเอเชียสูงมาก บรรยากาศของหมู่บ้านแบบจีนๆ บนภูเขา คุณแม่ที่ต้องไปตามหาลูกน้อยที่หายตัวไปตั้งแต่เด็กโดนลักพาตัวไป และปรากฏว่าสถานที่ที่เราต้องมาตามหาลูกเนี่ย มันเต็มไปด้วยความเชื่อ ความงมงายในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวครับ มันก็เลยกลายเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญ บรรยากาศที่น่ากลัวความประหลาดของผู้คนความเชื่อที่แบบว่าหลอกหลอนอยู่ในหมู่บ้านนี้ และจุดจบที่แสนจะเลวร้าย dark อีกแล้วครับ ถ้าใครอยากดูก็ไปหาดูกันได้ในช่องนัทปิ่นโตรับรองไม่ผิดหวังครับ อันดับที่ 5 ครับ มันต้องติดทุกปีแหละสำหรับค่ายนี้กับ Chilla Art ยกให้เกม Bath House นะครับ เป็นเกมรีเมคของค่ายเขาเอง ซึ่ง Bath House หรือว่าโรงอาบน้ำในเวอร์ชันนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีมาก มีมินิเกมของการคอยให้บริการลูกค้าในโรงอาบน้ำ มีเนื้อเรื่องของความสยองขวัญของความลับที่ค่อยๆ คลี่คลายมาในแต่ละวัน และที่สำคัญความหลอนสไตล์ Chilla Art ที่บอกได้เลยว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น เล่นกี่ทีก็ขนลุก เล่นกี่ทีก็น่ากลัวบรรยากาศมันสยองขวัญและเนื้อเรื่องน่าติดตาม สมคำล่ำลือ สมกับที่เป็นค่ายโปรดของช่องนัทปิ่นโต ใครยังไม่รับชมไปรับชมกันได้ในช่องนัทปิ่นโตเช่นกันครับ อันดับที่ 4 นี่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดที่โผล่มาปลายปี 2024 เลย กับเกมแนว Anomaly ครับ ต้องบอกว่าปีนี้เกม Anomaly มันมาเยอะมาก แต่เกมที่โดดเด่นจริงๆ ต้องมีเกมนี้ครับ Cabin Factory โรงงานกระท่อมนั่นเอง ในเกมนี้เราจะรับบทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปทำงานตรวจสอบกระท่อมผีสิงครับ เพราะว่าบริษัทของเราเนี่ยเขาผลิตกระท่อมผีสิงส่งให้ตามสวนสนุกนู่นนี่นั่น เราต้องเข้าไปตรวจสอบแต่ละกระท่อมว่ามีผีจริงหรือเปล่า มี Anomaly จริงหรือเปล่า แต่ Anomaly ในเกมนี้มันหลอนมากจริงๆครับ แล้วมัน weird สุดๆ น่ากลัวสุดๆ มีกลิ่นอายของ Insidious ตัวละครหน้าตาแบบที่ผมไม่ชอบ มันโคตรหลอน โคตรน่ากลัว แล้วเขาผสมผสานเอาเนื้อเรื่องแทรกเข้าไปใน Anomaly ได้ดีมาก ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วตึงเปรี้ยขนลุกตลอดเวลาแล้วแบบติดตาตึงใจจริงๆ จนสามารถแซงเกม Bathhouse ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 4 ประจำช่องนัทปิ่นโตได้เลยนะครับ ใครยังไม่รับชมไปหาชมกันได้เลย เพิ่งปล่อยไปเมื่อปลายปีนี้เอง รับรองว่าเด็ดจริง ๆ ครับ อันดับที่ 3 ประจำปีนี้ต้องขอมอบให้กับเกมนี้เลยครับ The Insanity โรงแรมหลอนวันสิ้นโลกครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเกม Exclusive ของ Member นะที่มีการเล่าเรื่องราวได้น่าติดตามมาก ๆ ครับ เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่ออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วก็มาอยู่ในโรงแรมนะครับ ตอนแรกเขากะจะมาอยู่คืนเดียว แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดวันสิ้นโลกขึ้น ผู้คนกลายพันธุ์ คนในโรงแรมก็ไล่ฆ่ากัน ตัวละครเองเนี่ยก็มีปมหลังที่ dark มากๆ ในขณะที่เขาพยายามจะเอาชีวิตรอดจากโรงแรมนี้ให้ได้นะครับ เขาก็ต้องพบเจอกับการทดสอบทางด้านจริยธรรมมากมาย ตัวละครที่โผล่มาแต่ละตัว มีทั้งผีมีทั้งปีศาจแล้วเราต้องคอยตอบคำถามกับเขาให้เขาพอใจด้วยนะครับ เพราะว่าการตอบคำถามตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้เลย มันเอาความถูกต้องในโลกแห่งความจริงมาใช้ไม่ได้ ความสนุกของเกมนี้นะครับมันก็เลยเกิดขึ้นในจังหวะที่เราจะต้องพบเจอความหลอนเนาะบรรยากาศเกมมันหลอนอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดในแต่ละวันให้ได้ ต้องเจอตัวละครผีต้องคอยตอบคำถามให้ถูกใจตอบผิดตาย เกมมันจะมีการวัดความเป็นคนของคุณอยู่เสมอ ว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายในโลกใบนี้เนี่ยคุณยังจะสามารถคงความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเกมนี้มีองค์ประกอบครบถ้วนที่จะติด top 3 ของช่องครับ ทั้งการเล่าเรื่อง ทั้งงานภาพ ทั้งการพากย์เสียง sound effect ใดๆก็ตาม ที่สำคัญคือความรู้สึกตกค้างหลังเล่นเกม มันมีครบทุกองค์ประกอบ ควรค่าอย่างยิ่งที่จะติด top 3 ของช่อง ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ผมบอกเลยว่าพลาด ลองไปชมตอนแรกกันได้แบบฟรีๆ ที่ช่องนัทปิ่นโตเลยนะจ๊ะ และถ้าถูกใจสมัคร member ดูต่อยาวๆไปเลย อันดับที่ 2 ครับ Midnight Scene A Safe Place อันนี้นี่แบบว่าสุดยอดจริงๆอ่ะ มันเป็นเกมอินดี้ที่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องราวก็น่าติดตามขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องของชายที่เป็นโรคซึมเศร้า เก็บตัวอยู่ในห้องคนหนึ่งที่ไม่ยอมออกจากห้องเลยครับ เป็นฮิคิโคโมริ แต่บังเอิญว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเขาตลอด หาข้าวหาน้ำส่งข้าวส่งน้ำให้ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาเนี่ยจะต้องจากลากับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องย้ายไปดูแลพ่อที่ต่างเมือง แล้วเรื่องราวต่างๆ มันก็ปะทุขึ้นมาครับ ความลับที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องเก็บตัวอยู่ในห้อง พ่อแม่น้องสาว เรื่องราวของความเป็นครอบครัวที่แตกแยก มันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้จุดจบมันจบลงได้ dark สลดขนาดไหนไปรับชมกันนะครับ กับเกม Midnight Scene A Safe Place อันดับ 2 ของพี่นัทเลยนะ สุดยอดเลยอะเกมนี้ชอบมาก และอันดับที่ 1 ประจำปี 2024 ของช่องนัทปิ่นโต พี่นัทขอยกให้กับเกม Still Wake The Deep ครับ เกมนี้ก็เป็น Exclusive ประจำช่องอีกเกมหนึ่งเช่นกัน เป็นอีกเกมที่แฟนๆ ดูแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุก น่าติดตามตื่นเต้น และจบได้ dark เช่นกัน เกมนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แล้วปรากฏว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งแท่นขุดเจาะเนี่ยมันดันไปขุดเจาะเจออะไรบางอย่างครับทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่แล้วก็แท่นขุดเจาะน้ำมันเนี้ยระเบิดขาดการติดต่อหาทางหนีออกไปไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ก็ตกทำให้ตัวละครของเราต้องพยายามหนีตายออกจากแท่นขุดเจาะน้ำมันให้ได้ครับโดยที่มีเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ที่แท่นขุดเจาะเนี่ยคอยช่วยกันหาทางออก แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันโผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทรมันไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจได้ครับมันเป็นสัตว์ประหลาดจากนิยายเลิฟคราฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกได้เลยว่ามันมีกลิ่นของความ dark แบบน่ากลัวสยองขวัญเอเลี่ยน แล้วก็มีปมของตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่ามันจะจบยังไง แล้วพอมันจบเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยเหมือนชื่อเกมอะครับ Still Wake the Deep คือมัน deep จริงๆ มันลึกจบแบบจมดิ่งลงไปเลยอะอารมณ์มันดิ่งอย่างนั้นเลยอะเพราะฉะนั้นควรค่ามากๆ แก่การอยู่ในอันดับหนึ่งของพี่นัทปิ่นโตทั้งกราฟิกทั้งการเล่าเรื่องทั้ง sound ประกอบทุกอย่างกลมกล่อมสุดๆ เกมนี้ใครยังไม่ดูรีบไปดูนะครับ อันดับหนึ่งของช่องนัทปิ่นโตประจำปี 2024 เลยทีเดียว เอาไป 5 ดาว และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 เกมสยองขวัญยอดเยี่ยมของช่องนัทปิ่นโตนะครับผมที่เป็นเกมที่ติดตาตึงใจพี่นัทมาตลอดนะครับ และปีนี้ 2025 รับรองได้ว่าจะมีเกมจึ้งๆ อีกมากมาย รอให้คุณมารับชมกันอยู่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องนัทปิ่นโตมาตลอดหลายปีจนกระทั่งถึงปีนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ หน้าเก่าหน้าใหม่ขาจรที่ผ่านเข้ามานะครับ แค่คุณแวะมากดไลค์ดูคลิป กดคอมเมนต์ สมัครเมมเบอร์ ส่ง Super Chat Super Sticker ใดๆก็ตาม พี่นัทขอกราบขอบพระคุณทุกคนจากใจจริงครับ หากไม่มีพวกคุณวันนั้น ก็จะไม่มีพี่อยู่ในวันนี้ครับ และช่องจะไปต่อได้เมื่อมีคนดูที่น่ารัก เช่นพวกคุณนั่นเอง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้6โมงเย็นกับคลิปเกมสยองขวัญน่ากลัวน่ากลัวทางช่องนัทปิ่นโตครับ คิดถึงเกมผีคิดถึงพี่นัทนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ